อืม ไม่พูด
เอากัน หมุนสิครับหมุนข้อหมุนข้อ เอาหมุนข้อ หมุนข้อนะครับหมุนข้อ
อืม
หนึ่ง สองสามสี่ ห้า
โอ้ยได้
หก เจ็ด แปด
โอ้ยครับ
เก้า สิบ
วะ
เอาข้างนี้ครับข้างนี้ ข้างนี้ก็หมุนข้อเหมือนกันนะครับ
ขยับหน่อยสิครับ
ครับ
ครับ รูปหล่อ
อ้าวหมุนข้อครับหมุนข้อ
รูปหล่อ
อ่าหมุนไม่เป็น
หนึ่ง สอง สาม สี
ไม่มีตัวช่วย
่ ห้า
<laughs>
อย่างนี้
เอาน้องกระดิกเองได้ไหมล่ะ
ได้อยู่เอาขาขึ้นขาลง
เจ็ด แปด เก้า
ได้อยู่แม่
สิบ
ถ้าขาขึ้นจะโต
เราหมุนข้อเพื่อที่จะไม่อยากจะให้
ขาเดี๋ยวก็
พังผืดมันยึดนะครับ อ้าว
จะดับอีกว่า
หมุนหมุนเองอ้าวหนึ่ง สอง สาม
โอ้เก่งเก่ง
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
อ้าวเก่งเก่งิ
ส บ
อ่าทีละข้าง
กลับมาทางนี้อีก
ข้างนี้
เอาหมุน เอาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
แต่ว่าไปบีบมันจะหมุนได้ไหมล่ะ
แปด
อืมต่อไปบีบแล้วจะหมุนได้ไหมล่ะเออ
เก้า สิบหมุน
โอ้แต่ว่าพี่ว่า
อ้าวอ้าวไม่มีแล้วอ้าว
นั่นไงนั่นไง
ที่ไม่บีบมันก็หมุนช้า
อืม
ทำได้แล้วนั่นไง กระดิกได้แล้ว เอาใส่ยาอะไรนะยาอะไรนะ
ไม่ไปหรอกว่า
อืม
สมุนไพรเหรอ
เออยาสมุนไพรนั่นแหละ
ตัดออก
อะไรนะ
ที่เจ็บเขียนอะไรตัดออก
อะไรนะ อะไรนะ รูปหล่อ
ตัดออกได้ไหม
อืม
ที่ปิดแล้ว
อืม
อืม
ลองยืดสิลองยืดดิที่มันติดนะลองยืดสิ
ไม่
อ้าวหนึ่ง
ที่มันติดงอเข้าอ่ะ
อ้าว
ไม่ค่อยๆนะ
อ่าสองเอาลงสามเอาขึ้น
อืม
สี่เอาลงห้าเอาขึ้นค่อยๆค่ะค่อยๆอืบหนึ่งอืบสองอืบสาม
อืม ค่อยๆค่ะพอคุณว่า
อืบสี่
อืม
อืม ห้า
อืบห้าอืบหก
หก
อืบเจ็ด
เจ็ด
อืบแปด
แปด
อืบเกา
เก้้า
อืบสิบอืม
สิบ
เก่งมากเก่งมาก
พ่อยืดตรงไอ้ที่ข้อที่เอ็นร้อยหวายอันนี้
เออ
อะไร
กลัวเหมือนกัน
มันงอเข้ามากอ่ะ
ครับ
ค่อยๆลูกบอกว่าอย่าให้เจ็บมาก
เอาไม่ได้เจ็บนิดเดียวเอง
นิดนึงนิดนึง เนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่
ไม่ได้
กลัว
ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เป็นเจ็บ
เนี่ยตรงเนี้ยเออ
ก็บอกว่าบิด
เออ
บิดไปเลย
โอ้ยไม่ได้บิดไปเลยหรอก่ลูก
หนึ ง
ก็ขยับนิดนึงดีกว่ามันจะพับเข้าไปเลยหมอว่า
สอง สาม สี
ก็
่
ถ้าเราปล่อยมันไปเลยมันก็จะพับเข้าไปเลย
ห้า หก เจ็ด
หมอว่าทำได้แล้วเพราะว่ากระดูกมันชิดกันแล้วลูก
แปด เก้า
ขาวมันก็ได้อยู่
สิบ
อ่าแต่ก่อนไม่กล้าทำแต่คุณหมอบอกว่าเวลาขนาดนี้กระดูกมันชิดกันแล้ว
ต้องทำค่อยๆแหละเออชิดกันจริงๆอ่ะ
อืม
ครับ แล้วก็ให้มันคลายสักหน่อย
อ้าวคราวนี้ก็ เอาด้านนี้นะครับ ด้านนี้อ้าว
พูดเสียง
อ้าว ตึงขึ้นครับตึงขึ้น ตึงขึ้นครับ ตัวนี้ก็
ยืดหนึ่งอ่าอ่าดันออกมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮะ
กลับไปกับมึง
ไม่เจ็บหรอกลูกนิดนึง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ็บไหมครับ น้องกลัวเหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เรากวนเนี่ย
น้องไม่ต้องกลัวลูกมันไม่เจ็บหรอกลูก
เก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ค่อยๆทำ
นานๆทำ ถ้าทำตลอดก็ได้อยู่อันนี้นานๆทำ เอา
ผมไม่รู้อะไรผมก็ว่า
อืม เอา หนึ่งสอง อันนี้อันนี้หมุน อ่าที่ที่ป๊าป๊าบอกนะคือขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้
กระดก
อ่า อ่ากระดกปลายเท้า หนึ่ง อ่าสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
ลองเบ็ดตรงไอ้ที่เอ็นร้อยหวายนั่นหน่อยสิ
มาดู
ค่อยๆอยู่แล้วครับ
เออ หนึ่ง
เออ
สอง
อืมอืมแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละ
เอา
สาม
กำ
อืมสี่
กลัวเหมือนกันหนู
มนมนกลัวเหรอลูกน้องไม่ต้องกลัวลูก
อืม ห้า
เพราะว่าพ่อไม่ทำแรง
หก
ใครก็กลัวน้องเจ็บเหมือนกันลูก
เจ็ด แปด
อืม ไม่ต้องเอาเข้าพ่อเอาออกอย่างเดียว
เก้า
เข้า
สิบ
เอานี่แหละ
หนึ่ง สอง
อืม
สาม สี
สี่
่ ห้า
ห้า อ่าไม่เจ็บไม่เจ็บอ่ะยิ้มได้อยู่น้องยิ้มได้อยู่
อ้าวหก
อ่าหกอ่ะ
นับต่อเลย
อ่ะมันค้างเลยนะพ่อ
เจ็ด
อ่าค้างไว้เลย
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
ตึงไหมลูกมันตึงไหมครับ
จริงอยู่นี่
ตึงไหมลูกถ้าตึงน่ะถ้าตึงน่ะเส้นมันยืดลูก ถ้าตึงน่ะคือเส้นมันยืด
ตัดของน่องอ่ะ
ตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ได้ตัดของน่องข้างบน
นี่เหรอ
อ่ะเดี๋ยวให้ป้านวดต่ออ่ะ ฝากคลิปเลย
สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Bunkhwan ชาแนลนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย